เรื่องก็มีอยู่ว่าเพชรได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ จากเพจที่พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ ก่อนอื่นที่ไลฟ์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit หรืออะไรแต่อย่างใด แต่ว่าเพชรพูดตามภาษาชาวบ้านเลย เวลาที่เราซื้อของออนไลน์ เราเปิดของมาแล้วของช้า เราก็หงุดหงิดแล้วเราก็เปิดของออกมาปุ๊บอุ้ยของไม่ครบ เป็นใครใครไม่หงุดหงิดบ้างอะ
นี่นะคะ เปิดกล่องที่พิมรี่พายนะคะออเดอร์ มีอยู่อันเดียวนะคะ
แล้วซึ่งประเด็นที่สองเนี่ยมันก็มีเรื่องอ่าเรื่องของคอมเมนต์เนาะเออทีมงานพยายามติดต่อคุณเพชรหลายครั้งรอบแรกบอกให้ส่งของให้เลยรอบสองคุณเพชรตัดสายทิ้งอันนี้ยอมรับค่ะว่าตัดสายทิ้งจริงๆเพราะว่าคุยรอบแรกจบแล้วว่าให้ส่งของเนาะยังไงตอนนี้ของแพ็คเรียบร้อยแล้วจะส่งให้แบบด่วนนะคะพร้อมของสมนาคุณมีอีกคอมเมนต์หนึ่งส่วนเรื่องของสมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสมนาคุณให้ตลอดค่ะไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงและขอโทษนะคะคุณเป็นคนดังเหรอคะเราไม่รู้จักคุณค่ะเพิ่งรู้จักเมื่อวานที่ประสานของสมนาคุณเพราะเห็นคุณไม่พอใจและอยากชดเชยไม่เกี่ยวกับความดังหรือไม่ดังเลยเพชรรับพลังงานได้ว่ามันคือการบูลลี่อย่างรุนแรงนะคุณเป็นคนดังเหรอคะ <laughs> กูไปไม่เป็นเลยว่ากูจะตอบยังไง เอาเป็นว่าเรามาเปิดกล่องมหัศจรรย์กันนะคะอ่ะเรามาเปิดพร้อมกันหนึ่ง เป็นซีรั่มนะคะ ไม่มีของสมนาคุณใดๆทั้งสิ้น What the fuck เดี๋ยวแม่เรามาเปิดของพร้อมกันอยู่นะ เป็นตะยักหัวเว้ยเอ้าจกตาขนาดขนาดโอ้ตาย อ่ะสรุปนะคะคำขอโทษไม่มีนะคะส่วนเรื่องของสมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสมนาคุณให้ตลอดค่ะไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงและขอโทษนะคะคุณเป็นคนดังเหรอคะไม่รู้จักคุณค่ะทีนี้รู้จักหรือยังคะชื่อเพชรนะคะพี่หนูชื่อเพชรนะคะพี่ตำแหน่งเป็น Miss Earth Thailand ปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ค่ะแล้วก็รองอันดับสอง Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสี่ ค่ะมีผลงานการแสดงนะคะแล้วก็เป็นดีเจด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เพชรไม่ได้ต้องการหรอกไอ้ของสมนาคุณเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเพชรเป็นคนที่แบบตรงๆไง อะไรที่มันเป็นความถูกต้องอ่ะเพชรอยากให้มันเป็นความถูกต้องคือสุดท้ายแล้วอ่ะเพชรคิดว่าวิธีการจัดการอ่ะให้มันเป็นแบบ professional ดีกว่านะคะส่วนเรื่องของสมนาคุณเนี่ยเพชรไม่ต้องการละแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เพชรอยากได้รับคำขอโทษนะคะจากการโดนบูลลี่จากคุณปุ๊กขอขอบคุณเพจพี่พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะที่ส่งของมาให้ครบตามออเดอร์ที่สั่งนะคะถึงแม้จะช้าไปบ้างนะคะแล้วก็มีการวินเวียงกันไปบ้างมันเป็นเรื่องปกติของลูกค้านะคะพี่พิมพ์อะโชคดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำรายได้ทำเงินนะคะคือมีโอกาสได้ทำงานอะขายของแบบได้กำไรแบบเป็นหลายร้อยล้านแบบเนี้ยเพชรมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรแล้วควรทำให้ดีทำให้ทำให้แบบทุกคนมัน happy อะเพชรว่าอันนี้ดีกว่าดีที่สุดนะคะ